ไปเก่าเจ็ดเจ็ด
สวัสดีจ้า สาวหนองคายพามาเบิ่งงัวงาม <laughs> งามบ่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะเพิ่นนั่นนมเพิ่นติอันนี้ไข่เพิ่นตึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ของเด้อเพิ่นโตเพิ่นใส่ เพิ่นก็สิดูดปุ๊บปุ๊บเพิ่นกำลังสิห่าวสิจนมาเด้อพี่น้อง อันนี้หัวก็หัวการนี่เข้าไปจ้ะ อืม เพราะว่าเพิ่นดูดจากหันมาลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ลงนี่ ลงมาลงนี่ ลงมานี่ก็คอนี่เด้อพี่น้อง อันลงนี่ลงนี่ลงใช้คอนี่ ลงไปนี่พี่น้องส่งไปนี่ไปหาหาแท่งไงเลยจ้ะ หาส่งลงไปหาแท่งไงเพิ่นสิเก็บนม นี่อันนี้ใส่อยู่หั่น จ้ะ ไอ้ตะกล้องใส่ผู้เดียวอีกเลยพี่น้อง หนาวเบิ่งจ้ะ ใส่เสื้อจักตัวอ้าย
หนึ่งสอง สาม
สี่
สามมันเสร็จครับ
สามกับเสื้อ ข้างในติ
เสีย
เสื้อเสื้อกัก
เสียซับไม่ตัวหนึ่งเสียกันหนาวตัวหนึ่ง เสียกัก
<laughs> เป็น อันนั้นอีหยังจนเป็นอันอีหยังก่อสุนมูลบ่หรืออิหยัง <laughs> หน้าหนาวสิล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ห้อง
อุยุอะยะใส่หลายกว่านี้ก็บ่ได้จ้ะ อึดอัดเนาะอ้ายเนาะมันหลายโตเกินเนาะ
เดี๋ยวใส่ชุดหมีมาให้เบิ่งจักมือ
เออ
<laughs> ชุดกันหนาว
<laughs> ไอ้ความหนาวจากกันก็นี่อยู่แล้วพี่น้อง อายุอยู่ในนี่ก็ อยู่ในนี่ก็พออยู่อยู่ ปัดออกไปข้างนอกน่ะตอนไปเกียหัวอาหารนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนไปล้างอ่างเนาะ ต้องล้างทุกมื้อเด้จ้ะ อ่างอยู่นี่เพราะว่ามันมีหมองง่วนนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นกินหญ้าตลอดเด้พี่น้องเพิ่นกินหญ้าตลอดกิน กินกินเกลือแร่อยู่ตลอดเพิ่นต้องกินน้ำ กินน้ำกินหัวอาหารกินหญ้ากินหยังแล้วก็ย่างมากินมาเลียน อ่ากิน อันเกลือแร่เนาะแล้วก็มากินน้ำจังซั่นล่ะจ้ะ มันก็เลยเป็นเศษอันนี้หลายเนาะพี่น้องต้องล้างทุกมื้อจ้ะ ตอนเช้าปกติก็สี่โมงเช้าค่อยได้ล้าง ลงมา ขึ้นไปหกโมงเช้าก็กินข้าว อ่ากินข้าวอัน อาบน้ำนอนพี่น้องอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวนอนพักผ่อนฮอดสี่โมงเช้าจ้ะค่อยได้ลุกมาเนาะ เออค่อยได้ไอ้ค่อยได้ลุกมา
แต่ว่า แต่ว่าบ่ค่อยได้นอนหรอก ก็ไปหาพี่น้อง
<laughs> ค่อยได้ลุกมาอันมากดล้างถังเนาะพี่น้องแต่ก่อนมาแต่เดี๋ยวนี้เห็นสาวหนองคาย แต่ที่ว่ารีดนมแล้วช่วงตีห้ากว่ากว่านี่ที่ว่ามาเจียหัวอาหารให้งัวนี่เนาะพี่น้อง สาวหนองคายก็สิ ล้างไปพร้อมเลยจ้ะ
เอานำเบอร์พาพี่น้องกดนำเบอร์เอาไปละ
คือว่า ไอ้ล้างให้มันเสร็จตอนสี่โมงบ่ต้องลงมาจ้ะลงมาอีกอ่าคาบที่สองคือห้าโมงครึ่งเที่ยเดียวเลยไหมพี่น้อง แต่เป็นการสำบายเจ้าของ บ่ไต่บ่ต้องลงมาหลายรอบจังซี่แม่จ้ะ
ใช่ไหมใช่
เห็นพี่น้องนี่เด้ นี่เนี่ยนมนมส่วนมากนมมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่มันย่อยน่ะ
ใช่นม
พุ่นน่ะ พี่น้องมันห่าวจนจนขึ้นเอายากเด้จ้ะแดงละเลือจังซี่ ต้องพยายามเอาให้หมดเพราะซั่นนมเพิ่นเสียค้างอยู่ในเต้าเพิ่นเสีย เดี๋ยวนี้เสียเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ตัว มันก็กระเมื่อยเฮาเด้พี่น้อง ไอ้ถังนี่ถังใส่ถังนี่รีบจ้ะมันซ่ามันสิซ่าแล้วก็เมื่อยเวลาเฮาหิวเนาะ ถังแต่ถังอันนี้มันก็ลูกแต่บ่ได้ใส่นมก็สี่กิโลแล้วแม่พี่น้อง นี่แหละแต่พอสิหิวอันนี้อีกเมื่อย ตอนนี้ยังดีสี่ มีสี่สี่โตหนึ่ง สาวหนองคายบ่ได้ใส่เลยจ้ะสาวหนองคาย เป็นตากล้อง <laughs> เป็นตากล้อง <laughs> ให้พระเอกใส่ผู้เดียวแต่ส่วนมากก็เล่าล่ะจ้ะ สาวหนองคายใส่หลายบ่ได้เนาะสาวหนองคายปวดไหล่ไหมพี่น้อง กันถ้าใส่ ดูรอบละสองโตสามโตแน่ เนาะหันก็มีแต่ตากล้องใส่เฮ็ดผู้เดียวจ้ะ มีหน้าที่ล้าง แต่เขียน สาวหนองคายล้างก็สิฟ้าวล้าง ฟ้าวล้างแล้วมาใส่โอ้มาเซ็ตซอยกันมาใส่ซอยกัน วันนี้เจ้าของอันนี้หลายหั่น ปวดไหล่พี่น้องเอ็นเอ็นเขาเปี้ยงไหม เอ็นเขาเปี้ยงดูหลายก็โอ้ย ตัวนี้หันปวดโดนแล้วเกือบเดือนแล้วจ้ะบ่ทันเศร้าอยู่นี่พี่น้อง นมเพิ่นเห็นบ่ แดงละเลือฮะ มีสองขา ขาหนึ่งติดอัน <laughs> อันแดงอันหนึ่งติดเขียว คือเป็นสัญลักษณ์ว่า เต้าหนึ่งนี่ บ่สามารถ ปัวให้เศร้าได้แล้วพี่น้อง ปกตินี่ มันปัวเทื่อนึงแล้วปัวบ่หายเนาะ ก็เลยได้เอาสามเต้า สามเต้าที่เพิ่นเสียนั่นล่ะพี่น้องปัวอยู่เป็นเดือนครึ่งก็บ่เศร้า เฒ่าแก่ก็เลยว่าให้บอกเอาไปบอกเฒ่าแก่ว่าเอาสามเต้าก็เลยได้สามเต้าแล้วเอาสามเต้าไปตรวจก็เลยผ่าน เอาอยู่มาบ่โดนก็มาเสียอีกเต้าที่สองนี่จ้ะพี่น้องนี่ สีแดงนี่ติดไว้ มันนี่ก็ปัวมาเกือบเดือนแล้วนี่เต้านี่ บัดนี้ก็เลยบอกเฒ่าแก่ว่าปัวบ่โดนอันโดนแล้วมันบ่หายแล้วก็ว่า ลองปัวงวดนี้คันบ่เซาเพิ่นก็สิ ไล่ไปพี่น้องจำหน่าย เพราะว่ามันมีสามเต้าอยู่แล้วเอาสามเต้าอยู่แล้ว มาเสียอีกเป็นสองเต้ามันเป็นสองเต้า มันเอายากจ้ะมันบ่เกินกันเนาะพี่น้อง ใส่สองเต้ามันบ่เกินกันนี่พี่น้องมึงดู มึงเนี่ยนมตัวนี้ไหม เป็นตาย่านบ่นมบักใหญ่ คันว่าเต้าแต่ละเต้านี่ได้ยี่แต่ว่าปกติก็ยี่สิบพี่น้องแต่ว่าถ้ามันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองลิตรนี่เนาะเพิ่นเป็นยี่สิบ กว่าลิตรนี่มันไข่อยู่มันบกแน่อยู่แต่ได้เท่าละเจ็ดเท่าละแปดนี่โอ้ยนมนี่ มีโอกาสพลาดเสีย นี่พี่น้องนี่ล่ะสาวหนองคายว่าหนาหน้าหนาวแทนที่สิว่านมสิบ่เสียเสียหลายก็หนาร้อน หน้าร้อนนี่คันเฮาจัดการเรื่องความร้อนเรื่องพัดลมให้ได้นี่ ได้นมบ่เสียพี่น้องคือปีนี้บ่เสียเลยเนาะอ้ายเนาะ ปีนี้นมบ่เสีย แต่ว่ามาเสียหน้าหนาวนี่บางอย่างนี่ได้อัน นมได้ใส่ถังย้อนแม่นอ่อนหลาย แม่นอ่อนหกเจ็ดแปดโต โอ้หิวจนแขนอันลา การจัดการบริหารงานเจ้าของก็อยู่ในกรอบเมื่อขอบเขตที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง คือเฮาเฮ็ดอยู่นี่มันก็ มันก็ปกติแล้วเนาะนี่เด้พี่น้องเห็นบ่ ได้มันสาวหนองคายสิให้พี่น้องเนาะเบิ่งนี่จ้ะ สิบสี่จุดแปด ลิตรเนาะสิบสี่ลิตรจุดแปดสิบห้าแล้วพี่น้องเห็นบ่นมเพิ่นบ่ทันได้หมดเด้จ้ะยังแดงอยู่นี่เห็นบ่บ่เกิงเด้พี่น้อง นมบ่เที่ยงกันอันทางนึงน้อยทางนึงใหญ่นี่ล่ะ ต้องพยายามเอาให้เพิ่นมันหมดเด้จ้ะ คันได้อันคันบ่เกิงหรอกคือบ่เกิงบ่เกิง เฮาเอาบ่นี่หั่นก็เสีย เดี๋ยวสาวหนองคายสิพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งอัน นี่เนาะ นี่จ้ะ เพิ่นรีดมาเนาะพี่น้อง รีดป๊อกป๊อกป๊อกนี่เพิ่นก็มานี่มานี่เห็นบ่จ้ะ นี่นี่ไปนี่มามาร่วมอยู่ถังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม นี่จ้ะเพิ่นก็สิอั่นโมท่าคือใดใดอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องก็สิดูดมารวมอยู่นี่ เรา รวมอยู่นี่แล้วเนาะตัวนี้ก็สิขึ้นไปนี่ เออเออเออโอ้ยหลุดนี่พี่น้องเห็นไหม นี่ นี่ล่ะตัวโมท่าตัวนี้เพิ่นก็สิดูดมานี่พี่น้อง ดูดดูดดูดมานี่ก็ไปท่อท่อสเตนเลสไปนี่ไปนี่เข้าไปนี่เนาะตามเนาะนี่จ้ะ เข้าไปนี่นี่ นี่ตัวทรงเพิ่นพี่น้อง ไปนี่ อ่าก็เป็น ปิดประตูไว้มันเย็นเลยพี่น้อง นี่ ก็เป็น นี่เนาะ นี่ท่อนี่เพิ่นก็ส่งมานี่พี่น้อง นี่จ้ะ รวมมานี่เนาะ นี่ขึ้นมาตรงนี้มองนี่สิใส่มองอันนี้เด้อพี่น้องมองนี่มองโตกองกองกองเศษเนาะที่ว่าเฮาเศษเต้านมเป็นเศษฝุ่นเศษหยังที่เข้ามานี่ตัวนี้มองใส่ผ่ากองนะพี่น้อง นี่แล้วก็ไปนี่จ้ะ รวมไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ ท่อตัวนี้ ขึ้นมานี่มานี่มานี่ นี่ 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 อันนี้ก็ไดไดตัวนี้คือไดตัวหมุนใบพัดนะมันเป็นพัดเลยพี่น้องหมุนหมุนกวนนมมันเป็นคือจังแนวกวนเฮาหรือกวนอันอหย่างเฮาเนี่ยหมุนตลอดเลยพี่น้องก็บ่แม่นตลอดมันเพิ่นสิอันตั้งระบบไป หมุนไปดอกจ้ะ ไดตัวนี้อยู่เทิงถังใหญ่นี่นมที่ส่งมาหม่องสาวหนองคายรีดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ ส่งมาเขานี่นี่ก็ถังตัวเก็บนม เก็บนมจ้ะพี่น้อง มันนี่มีแอร์จ้ะ ท่อแอร์เนาะพี่น้องเนาะแอร์ก็อยู่ข้างนอกที่สาวหนองคายเห็น นี่จ้ะ อันนี้คือท่อแอร์แอร์ที่ตั้งอยู่ข้างนอกนี่ มามาปรับความเย็นนี่ระบบอัตโนมัติเพิ่นปรับปรับอยู่นี่จ้ะ อ่าเอากี่องศาองศาเราก็ต้องมาเบิ่งว่ามัน รักษาแต่ว่าหน้าหนาวนี่ บ่ได้ห่วงปานใดดอกจ้ะ เรื่องไอ้ตั้งระบบเนาะ แต่ว่าก็ต้องมีเด้อพี่น้องบ่บ่เปิดบ่ได้จ้ะถึงสิติดลบปานใดก็ต้องตั้งระบบ ของอันแอร์มารักษานมอยู่ในถังนี่ล่ะจ้ะเนาะ สาวหนองคายเนี่ยอันนี้ก็คืออ่าน้ำยาทำความสะอาดเวลาเฮารีดนมแล้วเฮามากดตัวนี้ล่ะพี่น้องมากดเครื่องทำงานนี่เพิ่นก็สิดึงน้ำยามา ดึงน้ำยามาล้างถังทำความสะอาดให้จ้ะ ก็กดคือกดกดนี่ก็กดสี่สองสองรอบพี่น้องกดน้ำล้างน้ำเปล่ากับล้างน้ำยา แต่ทำความสะอาดเรียบร้อยอันนี้ก็คือ <laughs> สุดสาวหนองคายจ้ะ สุดกัน กันฝนนะว่าแม่นกันฝนกันเปื้อนหรอกพี่น้อง มีสองสุดมาไว้สำหรับสำหรับ เปลี่ยนกันเนาะ อันนี้กันพัดลมใหญ่พี่น้อง พัดลมใหญ่สำหรับเปิดหน้าร้อนเนาะเปิดให้คนรีดซึ่งเปิดให้งัว มันร้อนพี่น้องร้อนก็ร้อนอีหลีเด้รักมองไหนที่รักษาเก็บความหนาวได้ซอยอ่าลดอุณหภูมิความเย็นความหนาวได้มองนั้นก็คือหมองร้อนเด้พี่น้องก็มีผลเสียตอนตอน อ่าหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ปิดไว้หน้าร้อนต้องเปิด นี่จ้ะ นี่ เอาสาวหนองคายก็ สิถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแค่นี้ก่อนจ้ะ สาวหนองคายสิได้ไปสีเต้าเนาะเออสีเต้า เดี๋ยวพี่น้อง ตัวใดรีดเอานมเพิ่นหมดแล้วเข้ามารักษาเต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ด้วยตัวอันยาตัวนี้ ที่สาวหนองคายฉีดนี่รักษาเต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องฉีดจังซี่จ้ะ ฉีดสู้ตูเด้อจ้ะ เราฉีดสู้ตูฉีดทุกรอบเราฉีดทุกมื้อ อืม โอ้นมเหลืองอุ้ยหุยงามแท้ <laughs> สาวหนองคายกะ นี่พี่น้องบางตัวเพิ่นเอาแล้วว่าหมดแล้วเพิ่นก็ไข่อ่องลองมาเนี่ยล่ะก็มันสินมเสียสิน้องแต่เฮาก็เอาบ่ได้เนาะเพิ่นสิติดเอาฮอดสองรอบแล้วมันสิเจ็บนม นี่ นมเพิ่นสิบวมพี่น้อง สาวหนองคายก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้มาถ่ายการทำงานให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ไอ้เป็นกิจวัตรประจำวันของสาวหนองคายจ้ะพี่น้องยามใดก็มาถ่ายตอนกลางคืนนี่ล่ะจ้ะตอนลงตีสามครึ่งแล้วพี่น้องเนาะช่วงอ่าอันช่วงอันขันมาตอนเที่ยงเป็นหยังคือว่าถ่ายตอนเที่ยงตอนนั้นนี่ให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องตอนเที่ยงหั่นเปิดพัดลมจ้ะ อืม เบิ่งคันท่านอันแจ้งมาเราอันนี้มา เฒ่าแก่ลุกมาเปิดรถจ้ะมาเปิดพัดลมเนาะพี่น้องเพิ่นย้านนมเพิ่นเสีย เพิ่นบ่มาเปิดก็สาวหนองคายเปิดคือเก่าล่ะจ้ะคันแม่นนั่นนี่เนาะ สาวหนองคายตะคือตากล้องสาวหนองคายบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะมีแต่ตากล้องล่ะเฮ็ด สาวหนองคายมีแต่ล้าง <laughs> ล้างแล้วก็จังซี่ล่ะพี่น้องนี่การทำงานของสาวหนองคาย ผู้ใดว่ายากคือสำบายเบิ่งสาวหนองคายสำบายบ่จ้ะทุกคนว่าสาวหนองคายสำบายบ่ <laughs> สำบายอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะสำบายแต่ลุกดึกตื่นเช้าจ้ะ เนาะขึ้นขึ้นดึกลงเช้าแม่พี่น้องขึ้นก็ประมาณสองทุ่มเนาะขึ้นห้อง ยามเวลาหมู่พวกเพิ่นพักผ่อนสาวหนองคายลงทำงานจ้ะ เวลาหมู่ทำงานสาวหนองคาย พักอยู่ในห้องจ้ะพี่น้องบ่ได้ไปไส อ่า จ้าจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ไอ้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การต้อนรับคลิปสาวหนองคายเบิ่งสาวคลิปสาวหนองคายแล้วก็คอมเมนต์ สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้สาวหนองคายโดยดีตลอดมาจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า นี่มันบ่หมดคือเก่าพี่น้องเอ้ยแดงระเรื่อแต่ก็ไข่เบาลงอยู่จ้า สวัสดีจ้าทุกคนนี่ นี่ ตากล้อง เอา กดอัน